อาจารย์ก้อยและอาจารย์พงศกรนะคะ ขอเชิญชวนทุกท่านนะคะ มาร่วมพิธีเบิกเนตรท้าวเวสสุวรรณโนนะคะ ในวันอาทิตย์ที่ 9 กรกฎาคม 2566 ณ วัดม่วง อำเภอวิเศษชัยชาญ จังหวัดอ่างทองค่ะ ซึ่งจะเกิดขึ้นอีกไม่กี่วันนี้แล้วนะคะ ใครโชคดีก็จะได้เห็นคลิปนี้ค่ะ
ครับก็จะเฮงปังนางรวยเพราะเราเชื่อกันว่าท้าวเวสนั่นคือ
ค่ะ
เทพแห่งทรัพย์ด้วยอีกปางหนึ่งนะครับของคนจีนจะเชื่อว่าท่านคือไฉสิงเอียะของทิเบตก็คือองค์จัมปาราก็คือองค์เดียวกันนั่นแหละของไทยก็เป็นองค์ท้าวเวสนะครับ
เรียกว่าท่านแสดงอภินิหารแสดงอิทธิฤทธิ์ตั้งแต่ยังไม่เบิกเนตรเลยนะ
เขาไปตั้งที่วัดเสร็จเจ้าหน้าที่วัดบอกว่าไงนะ
เห็นแสงสว่างขึ้นมาก็เลยวิ่งมาดูว่ามันคืออะไร
แสงสีทองฟุ้งออกมากระจายก็ยังงง
หลายๆคนเด็ดไปกว่านั้นที่ทุกคนเรียกว่าเป็นที่สนอกสนใจนะคะ มีหลายท่านไปท้าทายหน้าองค์ท้าวเวสสุวรรณนะคะ ว่าถ้าศักดิ์สิทธิ์จริงให้ถูกหวยสิหลายๆคนถูกหวย เอาของไปแก้บนเรียบร้อยยังไม่ได้เบิกเนตรเลย
วันที่เรา ไปรอบสองเพื่อไปดูเรื่องสถานที่ฮะ
ค่ะ
อีกรอบหนึ่งนะเพราะว่าต้องจัดบริเวณสถานที่ว่าตรงไหนยังไงก็เห็นคนนำของมาแก้บนมีน้ำดงน้ำแดงแล้วก็อาหารด้วยโอ้ ก็เจ้าหน้าที่บอกว่าไงก็ถูกหวยเพราะท้าทายนั่นเองโอ้โหศักดิ์สิทธิ์ตั้งแต่ยังไม่บวงสรวงเลย สุดยอด
ในงานนี้นะคะเรายังมีการเปิดบุญด้วยนะคะสำหรับท่านใดสนใจที่จะร่วมบุญนะคะกับเรานะคะ ก็จะมีเปิดบุญพระไตรจีวรและปัจจัยไทยธรรมค่ะ บุญที่2ก็คือ เราจะทำเทียนเสริมดวงชะตาของแต่ละท่านค่ะ เทียนเสริมดวงเนี่ย เล่มหนึ่งเนี่ย999 บาท เขียนชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิด เวลาเกิดพร้อมคำขอพร
เพื่อจุดบูชาในพิธีนะครับ เทียนเนี้ย จะเป็นของแต่ละบุคคลหนึ่งเทียนหนึ่งเล่มเนี่ยจะบรรจุของหนึ่งท่านเท่านั้นนะครับโอ้สุดยอดครับพิธีเนี้ยต้องบอกว่าคนเรามีความเชื่อว่าท้าวเวสท่านคือทรัพย์เจ้าแห่งทรัพย์นั่นเองนะฮะแต่บางท่านนะครับ
ค่ะ
เขาเชื่อว่าท่านคือพญายมราชด้วยนะครับแต่ที่แน่ๆท้าวเวสสุวรรณองค์นี้ที่เราไปถวายที่ท้าวเวสที่วัดม่วง ท่านไม่ทานเนื้อสัตว์นะครับเพราะฉะนั้นแล้วพยายามเวลาถวายอย่าถวายเนื้อสัตว์
ค่ะ
ผลไม้ขนมหวานน้ำได้
ค่ะก็ท่านใดเพิ่งเห็นคลิปนี้ก็ต้องรีบหน่อยนะคะ เพราะว่าเทียนเหลือจำนวนไม่กี่เล่มแล้วค่ะสำหรับท่านใดอยากจะร่วมบุญเป็นเจ้าภาพผ้าไตรจีวร ปัจจัยไทยธรรมนะคะ ชุดละ 3,500 บาท หรือท่านใดต้องการร่วมบุญตามกำลังศรัทธาก็เชิญได้ค่ะ
เราไว้พบกันวันที่ 9 กรกฎาคม 2566 ซึ่งเป็นวันอาทิตย์นะครับที่วัดม่วงนะครับ เราลืมบอกรายละเอียดนิดนึงมีอยู่สองช่วงเวลาช่วงเช้าเนี่ย 7:21 เนี่ยเราเริ่มพิธีบวงสรวงทางพราหมณ์นะครับ
ค่ะ
เสร็จแล้วเราต่อด้วย
พิธีทางสงฆ์ค่ะตอน 9:24 น.
เวลา แต่จะมีช่วงเว้นพักนิดนึงนะครับให้ท่านไปเข้าห้องน้ำไปซื้ออะไรทานได้ แล้วก็จบตรงพิธีสงฆ์ปุ๊บเราจะลงหน้าทองสาริกาลิ้นทองกันนะครับก็อย่าพลาดพิธีนี้ ขับไล่สิ่งไม่ดีอัปมงคลต่างๆนะครับแก้ดวงตกดวงไม่ดีลมเพลมพัดอะไรต่างๆนะครับเพราะฉะนั้นแล้วไปเจอกันที่วัดได้นะครับขับรถไปได้เลยครับใครอยู่ใกล้ก็ไปบอกต่อๆกันครับว่าเป็นงานสำคัญทีเดียว
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านเข้าสู่ช่องชมรมคนรักโหราศาสตร์นะคะพบกับอาจารย์ก้อยเลขมหัศจรรย์พลังเปลี่ยนชีวิตค่ะ
ครับผมอาจารย์พงศกรเปิดชะตาพลิกชีวิตนะครับหรืออาจารย์พงศกรหอดูใบไม้พลังจิต
สวัสดีท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านนะคะกลับมาพบกันอีกครั้งกับไหว้เทพอะไรแล้วปังค่ะประจำงวดวันที่ 16 กรกฎาคม 2566 ค่ะ
ครับเดี๋ยวเรามาดูครับว่ารอบนี้มีดาวอะไรมาฝากกันบ้างไปตามดูได้เลยครับ
ก่อนจะดูรอบนี้ต้องกลับไปดูรอบที่แล้วนะคะก็คือ 1 กรกฎาคม 2566 นะคะอาจารย์พงศกรให้กลุ่มดาวเทพเซียนเอาไว้นะคะมี 4 ดวงดาวด้วยกันนะคะ 6 4 3 5 ค่ะ
ครับก็ทำให้ไปเข้าในตำแหน่งเลิกบนและเลิกล่างเลยทีเดียวนะครับก็คือ
ค่ะ
เลข5พอมันออก605เลิกบนและเลิกล่าง16โดนทั้ง6และ5เลยโอ้โหเป็นไงไหว้เทพแล้วปังแจ่มครับอาจารย์บอกแล้วครับเป็นดาวเลขดาวเทพเซียนเนี่ย มีของอาจารย์ชุดเดียวนะครับของคนอื่นไม่มีนะครับเพราะอาจารย์คำนวณกว่าจะหาสูตรนี้มาได้เนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายเพราะฉะนั้นใครไม่ดูถือว่าพลาด
ค่ะ
เดี๋ยวเรามาดูในงวดนี้ดีกว่าครับงวดวันที่ 16 กรกฎาคม 2566 นะครับจากการคำนวณดาวเทพเซียนแล้วจึงมีกลุ่มดาวทั้งหมด4ดวงดังต่อไปนี้ครับดวงที่1คือดาวพุธครับ
เลข4ค่ะ
ดาวจันทร์ครับ
เลข2ค่ะ
พฤหัสบดี
เลข5ค่ะ
5และดาวพระอังคาร
เลข3ค่ะ
4 2 5 3 นะครับ
ค่ะ
เป็นกลุ่มดาวของดาวเทพเซียนนะครับ เมื่อเราเอาเรารู้เทพเซียนแล้วตีมาเป็นดาวแล้วเราก็ต้องตีกลับว่าเราจะไปไหว้เทพองค์ไหน เซียนองค์ไหนกันบ้างนะครับเริ่มตั้งแต่ดาวพุธเลขหนึ่งเอ้ย
ดาวพุธเลข4
ถ้าเราไหว้ต้องไปไหว้อะไร
รัชกาลที่4
อันดับแรกคือรัชกาลที่4นะครับ แล้วนอกจากรัชกาลที่4เราไหว้อะไรได้อีกครับ
หลวงพ่อบ้านแหลมพระปางอุ้มบา
หลวง พระปังบัตรหลวงพ่อเงินไหลมาหลวงพ่อโตวัดอินอย่างนี้เป็นต้นนะครับ
ค่ะ
คือพระประจำวันพุธหรือจะเป็นพระสงฆ์ที่เขาปั้นแล้วก็มีบาตรอุ้มก็ได้นะครับ
ค่ะพระศิวลีอย่างนี้
ได้หมดเลยนะครับหรืออันยังอนุโมมคือดาวพุธคือการเดินบิณฑบาตใช่ไหมครับก็ยังเป็นปางยืน
ค่ะ
เป็นพระปางยืนพระพิฆเนศปางยืนอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับได้หมดเลยดวงที่2คือดาวจันทร์เลข2
ค่ะรัชกาลที่2ค่ะ
กะไหว้รัชกาลที่2นะครับหรือ
ค่ะ หรือจะไหว้ เป็นกลุ่มของ
ผู้หญิง
ผู้หญิงก็จะมีพระแม่กวนอิมแม่รัศมีแม่ย่าโมแม่แม่ทั้งหมดแม่กาลีแม่ธรณีได้หมดค่ะ
เจ้าแม่ทับทิม เอาของจีนบ้างแม่ทับทิมนะครับเจ้าแม่ทับทิมนะครับ หรือนี่ พระนางจามเทวี หรือแม่ยาโม ถ้าภูเก็ตก็ท้าววิสุกษัตรีนะครับ ประมาณอย่างนี้นะครับและลำดับที่3คือดาวพฤหัสเลข5ครับไหว้
รัชกาลที่5ค่ะ
รัชกาลที่5นะครับหรือ
ค่ะ พระปางสมาธิค่ะ
หลวงพ่อโสธรพระชินราชหรือพระมหามงคลพิษอย่างนี้เป็นต้นนะครับลำดับที่4คือดาวอังคารเลข3ครับไหว้อะไร
รัชกาลที่3ค่ะ
รัชกาลที่3เสร็จแล้วอะไรนี้อีก
รัชกาลนอกจากรัชกาลที่3ก็ยังมี
เทพนักรบ
กษัตริย์นักรบทั้งหมด
ก็พอดีประเทศไทยเราเป็นชาตินักรบทั้งหมดอยู่แล้วนะครับ
ค่ะ
ก็ได้หมดเลยนะครับตั้งแต่
พระเจ้าตาก
เดี๋ยวตั้งแต่พ่อขุนศรีอินทราทิตย์แม่นางเสืองนะครับแม่ยโมก็ลบนะครับเห็นไหมท้าววิสุทธิกษัตรีก็รบหมดเลยนะครับก็ได้หมดเลยนะพ่อขุนรามคำแหงไล่จนมาถึงราช พระเจ้าอู่ทองอะไรงี้ได้หมดเลยจนมาถึงพระนเรศวรจนมาถึงรัชกาลที่1จนถึงรัชกาลที่10ณปัจจุบันนั่นเองนะครับไหว้ได้หมดเลยนะฮะก็ครบทั้ง4กลุ่มดวงดาวแล้ววิธีการไหว้เตรียมอะไร
เตรียมผลไม้ค่ะ
ผลไม้ง่ายๆเลยจะกล้วย1หวีก็ได้แต่ขอต้องสุกนะครับหรือส้มก็ได้นะครับส้มตั้ง5ลูกใส่เอาไว้แล้วก็ใส่จานแล้วก็ จุดธูป16ดอกนะครับเราก็ต้องจดก่อนว่าเราจะเรียกชื่อกี่องค์น้ำ1แก้วต่อ1ชื่อนะครับนะโอเคนะแล้วก็กระดาษเงินกระดาษทองวางไว้ใต้จานนะครับจุดธูปกลางแจ้งหันหน้าทิศเหนือตั้งนะโม3จบแล้วก็บอกว่าข้าพเจ้าชื่อนี้กุนี้จะขออัญเชิญ แล้วก็บอกชื่อไปมารับเครื่องสักการะบูชา ของข้าพเจ้า ในวันนี้แล้วเมื่อรับแล้วโปรดเมตตาประทานพร ให้มีโชคลาภการงานไหลมาเทมามีคนอุปถัมภ์ค้ำชูอย่าได้ขาดสายอย่างนี้เป็นต้น นะครับให้โชคลาภนี้จะค้าขายก็ได้นะอาจารย์ก้อย นะก็เป็นอันเสร็จพิธีปักไป เมื่อปักเสร็จจนธูปหมดเราจึงลาด้วยเสสังมังคลายาจามิแล้วก็ขออนุญาตเอาผลไม้เหล่านี้ไปทานเป็นยาเป็นโชคเป็นลาภ เป็นอันเสร็จพิธีกระดาษเงินกระดาษทองบางท่านถ้าใส่ถ้าไม่ใส่ก็ไม่เป็นไรถ้าใส่ก็เอาไปเผาด้วย
ท้ายนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้นะคะวันนี้เราสองคนลาไปก่อนขอให้ทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรงมีโชคลาภทั่วหน้านะคะสวัสดีค่ะ